ภาคใต้คือเขต 11 และ 12 นครศรีธรรมราช ระนอง สุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็ทาง 12 ก็คือสงขลา ยะลา นราธิวาสเป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นสีส้มซึ่งเป็นการติดเชื้อในพื้นที่ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ นั่นคือภาพที่เราได้เห็นปรากฏการณ์ที่จะมีความสอดคล้องกับสถานการณ์การระบาดในปัจจุบันนะครับ วันนี้ในที่ประชุมก็ได้รับทราบถึงรายงานว่าในคลัสเตอร์ต่างๆของทั้งประเทศมีคลัสเตอร์ใหม่ที่เกิดขึ้นคือสมุทรปราการครับ เป็นบริษัทระบบกำลังไฟฟ้านะครับ ที่สมุทรสาครก็จะเป็นบริษัทยางรถยนต์ โรงงานผลิตภัณฑ์ปลานะครับ อันนี้เป็นเลขหลัก10นะครับ 14 กับ 13 แล้วก็ที่อำเภอเมืองชลบุรีก็จะเป็นโรงงานปรับอากาศนะครับ อันนี้มี 15 ครับ ที่ปทุมธานีก็จะเป็นบริษัทยางรถยนต์ โรงงานแม่แบบเซรามิก อันนี้ที่สงขลานะครับ เป็นคลัสเตอร์ใหม่ที่เกิดขึ้น ตรงนี้ที่มีความสำคัญวันนี้ที่ประชุมทาง ศบค ก็ได้ มีการทำ teleconference นะครับ แล้วก็วิดีโอออนไลน์เข้ามานะครับ โดยทางผู้แทนของทางกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งก็เป็นผู้ที่ดูแลโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ มีวาระหนึ่งที่มาพูดคุยกันก็เป็นประเด็นที่จะต้องทราบสถานการณ์ตอนนี้ เรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ ในภาพรวมของทั้งประเทศ ที่เราเห็นว่าเป็นภาพของเศรษฐกิจที่ต้องหยุดชะงักไปทั้งหมดในระดับของ ธุรกิจต่างๆนะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์หนึ่งเขาเรียกเป็นเครื่องยนต์นะครับในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ยังคงอยู่ได้ณตอนนี้คือเรื่องของการส่งออกโดยมีเรื่องของภาคอุตสาหกรรมที่ยังคงทำได้นะครับ เพราะฉะนั้น หลายโรงงานที่ยังเดินเครื่องจักรได้ ก็จะเป็นอันหนึ่งซึ่งจะส่งเงิน ส่งสินค้าไปแล้วก็ทำให้เกิดรายได้นำเข้าเข้ามาอย่างประเทศไทยเรา ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องพยายามรักษาระบบของการผลิตตรงนี้เอาไว้นะครับ วันนี้ทางท่านผู้ตรวจราชการของทาง กระทรวงอุตสาหกรรมเป็นผู้แทนได้มาพูดคุยกัน แล้วก็นำเสนอชุดข้อมูลที่จากภาคส่วนของทางอุตสาหกรรม ก็รายงานว่าจากอันนี้ต้องนำเรียนนะครับว่าเป็นชุดข้อมูลจากทางกระทรวงอุตสาหกรรมเขาเก็บข้อมูลในช่วงตั้งแต่ 1 เมษายนถึง 29 กรกฎาคมนะครับปี 64 นี้ ก็พบว่ามีการระบาดของ โรงงาน 518 แห่งนะครับ มีผู้ติดเชื้อไป 36,861 คน ครอบคลุมพื้นที่ 49 จังหวัด ซึ่ง 5 อันดับแรกนั้นก็คือ เพชรบุรีนะครับ 4,464 แล้วก็เพชรบูรณ์อีก 3,400 นะครับโดยประมาณ ประจวบคีรีขันธ์ 2,538 นะครับ สมุทรสาครอยู่ที่ 2,496 สงขลาอยู่ที่ 2,209 นะครับ แล้วก็โรงงานหรือว่าอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด 5 อันดับแรกก็คือเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารครับ เจอเข้าไป 99 โรงงานนะครับ อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ 74 โรงงาน อุตสาหกรรมเครื่องนุ่มห่มอีก 42 อุตสาหกรรมโลหะอีก 42 เช่นกันนะครับ แล้วก็อุตสาหกรรมพลาสติกอยู่ 36 จะเห็นการกระจายของแผนที่นะครับไปหลายแห่งทั่วประเทศ แต่ก็ยังมีสีขาวอยู่นะครับ ซึ่งก็ยังไม่พบว่ามีการติดเชื้อหรือว่ามีตัวเลขที่ค่อนข้างน้อยอยู่นะครับ ก็แล้วกับสีเหลืองเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ
อ๋อมันโอเคแล้วฮะมันไม่เป็นไรแล้วฮะเราล็อกดาวน์ล็อกอะไรอะปิดไอ้ก็ปิดโรงงานไป7 วันแล้วครับแล้วก็ตรวจแต่ว่า
ครับ
คนงานที่เป็นต่างด้าวอะฮะเราก็ล็อกไว้ในโรงงานเลยฮะคนงานที่พอเราปิดแล้วมันอยู่ข้างนอกเนี่ยครับบางที
ครับ
พอสัก5 วัน6 วันมันก็มีอาการมันก็แพร่ขึ้นมาก็ติดก็ต้องรักษาไปอะครับ มีที่ประดังเบซาครับ
ครับ
มันมี แม่ค้าในตลาด แล้วก็การรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมทางศาสนาครับมันก็เลย มาเจอกลุ่มแบบนี้ครับที่ป่วยแล้วก็ไปอยู่ตามบ้านมันก็แพร่ไปหมดทั้งบ้าน
ครับ
ตอนนี้มันผุดขึ้นทุกวันนะที่ประดังเนี่ยครับแต่ว่าไอ้มัสยิดที่ไอ้มัสยิดที่เขาทำเนี่ยเราก็ปิดเลย แล้วก็คนที่ป่วยตอนนี้ก็ไปของเราก็เรียกว่า hospital อะครับคือพอตรวจเสร็จก็ โรงพยาบาลก็พาไปพักไว้ที่โรงแรมเลยแต่ตอนนี้มันลำบากหน่อยว่าไอ้ hospital โรงแรมไอ้โรงพยาบาลเนี่ยมันจะเต็มแล้วเนี่ยครับ
อ๋อครับ
เลยต้องหาที่อื่นกักไว้ครับ อ๋อเยอะฮะทั้งเพราะว่าทั้งโรงพยาบาลสะเดาด้วยโรงพยาบาลประดังด้วยเกือบเกือบ100 เตียงอะครับ ข่าวสารนี่ต้องให้ชาวบ้านเขาได้ตระหนักอะครับคือให้เขาป้องกันตัวก็ด้วย ไอ้สองนี่แหล่งที่มันเป็นแพร่เชื้อเนี่ยเหมือนโรงงานเหมือนตลาดนัดเหมือนมัสยิดเนี่ยครับต้องเข้มงวดนะครับช่วงไหนที่เกิดเราสั่งปิดเลยแบบนี้แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ชี้แจงชาวบ้าน
ครับ ครับ
เพราะมันลำบากด้วยอันหนึ่งคือ เขาที่ทำมาหากินชาวบ้านนะครับพอเราปิดแบบนี้มันก็กระทบไปหมดพอเจอจุดไหนเราก็ล็อกนะตอนนี้ล็อกอย่างเดียวแล้วก็รักษาอย่างเดียวนะ
ครับครับ <chuckles> ครับ